ทำการปกครองอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมีภารกิจในการให้บริการประชาชนได้แก่งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนงานอนุญาตทางปกครองงานสำนักงานอำเภอศูนย์ดำรงธรรมอำเภองานความมั่นคง ภายใต้การอำนวยการของนายสะอาดวงศรักนายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลความต้องการของผู้เข้ารับบริการและประชาชนในพื้นที่ทั้งในรูปแบบเอกสารและรูปแบบออนไลน์ผ่านการสแกน QR Code Line หรือผ่านหน้า Facebook เพื่อเข้าสู่ระบบ Google Form จากนั้นจึงนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการโดยแยกออกเป็น3มิติดังนี้มิติที่ 1. ด้านกายภาพ อำเภอเด็ดอุดมเปิดให้บริการงานทะเบียนและบาททุกวันไม่พักกลางวันเว้นวันหยุดราชการสำหรับวันหยุดนักขัตรเตอร์ิเปิดให้บริการเป็นกรณีพิเศษเช่นปีใหม่สงกรานต์และวันเลือกตั้งเป็นต้นประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่ให้บริการได้อย่างสะดวกโดยระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลายมีป้ายบอกทิศทางการเข้าถึงจุดบริการอย่างชัดเจน สถานที่บริการได้ออกแบบการเข้าถึงจุดบริการโดยคำนึงถึงผู้พิการผู้สูงอายุและสตรีมีคันจึงได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเช่นที่จอดรถคนพิการทางลาดสำหรับคนพิการราวกันตกห้องน้ำสำหรับคนพิการที่นั่งสำหรับคนพิการพื้นที่จอดรถเข็นคนพิการ เจ้าหน้าที่ดูแลคนพิการรถเข็นสำหรับผู้พิการเป็นต้นมีผังการให้บริการประชาชนอย่างชัดเจนมีระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนมีการติดแถบแจ้งเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับเพื่อให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่สอดคล้องกับผลสํารวจความต้องการของผู้มารับบริการเช่นมีจุดบริการน้ำดื่มกาแฟมีจุดบริการสืบค้นข้อมูลมีจุดบริการชาร์จแบตมือถือจุดบริการคู่มือประชาชน และบริการฟร wi ี Wi-Fi เป็นต้นมีการติดกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณอาคารที่ว่าการอำเภอมีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะมีเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม One Stop Service ตลอด24ชั่วโมงมีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรมมีบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส ภายในที่ว่าการอำเภอมีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะจัดให้มีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพมีศาลาพักคอยและพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับบริการประชาชนจัดให้มีเครื่อง AED เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ กรณีประชาชนที่มาติดต่อราชการเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินมีป้ายแสดงทางออกฉุกเฉินสัญญาณเตือนภัยและลูกบอลดับเพลิงกรณีเกิดอักขีภัยขึ้นในอาคารที่ว่าการอำเภอเด็ดอุดม ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนโดยการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา Solar ์ o o f t ็อขนาด20กิโลวัตต์เดิมค่าไฟฟ้าเดือนละประมาณ30,000บาทหลังจากติดตั้งทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงประมาณ20%ต่อเดือนพร้อมทั้งมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวและพลังงานทดแทนภายในหน่วยงานเช่นถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ใช้งานกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และตั้งค่าอุณหภูมิไว้ที่25 2 6องศามิติที่2ด้านการบริการประชาชนประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ตลอด24ชั่วโมงผ่าน Facebook Fanpage ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดม Line Official อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมีการจองคิวออนไลน์ของสำนักทะเบียนอำเภอผ่านแอปพลิเคชันไทยดี มีการให้บริการเชิงรุกลงพื้นที่จัดทำแบบประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุมีการแจ้งเตือนและติดตามผู้รับบริการเช่น Line o f ฟ i c เชีแจ้งเตือนการขอต่อใบอนุญาตต่างๆรวมทั้งการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการและนัดหมายให้เข้ามารับบริการในครั้งต่อไป มี Facebook Fanpage ที่ทำการปกครองอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาได้ทันทีมีตู้ราชสีเพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน จะทำงานในรูปแบบพี่สอนน้องและสนับสนุนให้บุคลากรเข้าอบรมเพื่อพัฒนาศัก,กยภาพมีการประชุมทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องและสื่อสารให้ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบมิติที่3ด้านบุคลากร อำเภอเดชอุดม um มีจุดแรกรับโดยที่ทำการปกครองอำเภอเด็ชอุดมได้แต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันปฏิบัติหน้าที่ประจำสุดบริการประชาชนเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนช่วยจัดเตรียมเอกสารแบบฟอร์มต่างๆเพื่อลดระยะเวลารอคอย มีการสร้างแรงจูงใจให้แก่บุคลากรเช่นมอบของขวัญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเยี่ยมให้กำลังใจกรณีเจ็บป่วยพร้อมทั้งให้ประชาชนประเมินการให้บริการของบุคลากรรายบุคคลและมอบรางวัลเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรมีการอบรมเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรเช่นโปรแกรมแคนว่า PowerPoint จากการให้บริการดังกล่าวทำให้ในปีงบประมาณพศ2567ผลสำรวจความพึงพอใจด้านการบริการคิดเป็นร้อยละ85.48ซึ่งอยู่ในระดับดีสวัสดีครับผมนายสะอาดมงลักนายเพอเดียดดุมครับก็ขออนุญาตนำเรียนในการพัฒนาคุณภาพการบริการประชาชนนะครับในทุกมิติในเข้าสู่ของสุรการสะดวกหรือโก m e มน ครับ easy contact center g c ซึ่งทางอำเภอเดียวดมของเราได้มีการขับเคลื่อนงานนี้มาตลอดพัฒนาศักยภาพในการบริการประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะยิ่งนะครับด้านการบริการประชาชนบุคลากรของเรารวมถึงการสถานที่ของเราเราเป็นอำเภอขนาดใหญ่พี่น้องประชาชนมารับบริการเป็นวนมากดังนั้นการรองรับการบริการต่างๆด้านสถานที่ต่างๆต้องมีความพร้อมตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเข้ามาอำเภอบริการประชาชนด้วยเมจีจิตนะครับสุภาพอ่อนโยนแล้วก็ที่สาคัญคือบุคลากรเราต้องมีความ รอบรู้เรื่องกฎหมายนะครับเพื่อการบริการไม่ผิดพลาดนะครับเด็ดขาดครั้งเดียวจบนะครับว่าสอบเซอร์วิสนะครับ,ซบเซอร์วิสมายนะครับที่นี่คือ,อการของเระเิียอด์ดของเราทุกมิตินะครับทั้งพื้นที่คนการบริการรับพัฒนามาตลอดและวันนี้เราก็ให้ความสดวกรวดเรียวอย่างูนยนราชการสะดวกทั้งที่ว่า G C ของเราครบถ้วนกระบวนการทุกมิติทุกด้านนะครับขอบ้อกาบขอบคุณครับ